จ้ะทุกคน ซอสมะเขือเทศลงไป ซอสไก่ ซอสพริก ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วเห็ดหอมอะไรก็ได้ค่ะ ซอสหอย จ้ะซอสก็เข้ากันดีแล้วเนาะจ้ะปรุงรสตามที่เห็นแล้วก็ใส่งาขาวลงไปจ้ะ หอมซอยนิดหน่อยจ้ะเดี๋ยวเอาไปโรยหน้าด้วยเดี๋ยวแค่นี้ ทุกคน เรียกไก่ให้แม่ จากนั้น ไก่นะลูกตอนนี้ ไก่ที่เราทอดนะจ๊ะนี่ปีกไก่ที่เราทอดใส่ลงไปจ้ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะทุกคนพอดีตะกี้แม่เร่งไฟเพราะว่า จะให้มันน้ำมันเดือดนิดนึงเราก็เลยเร่งไฟ ถ้าดูทานได้ สด คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้ะ คลุกน้ำซอสให้เข้ากับไก่ จ้ะทุกคนได้แล้วนะ เป็นไง เดี๋ยวปิดไฟเลยจ้ะเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเนาะจ้ะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วเนาะจัดจานจ้ะ เล็กมาถือจานให้แม่อย่างนี้ถือสวยๆใช่ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บจ้ะ ร้อนไหม ให้ทุกคนเห็นด้วยนะเนี่ยทุกคนจะได้หิวเหมือนเรา โอ้อันนี้เหลือแต่ปีกอะปีกของใครนะของเล็กอะของแม่ทิวกับของเล็ก ร้อนไหม ทำไมมือสั่นอะไร มือสั่นนะ
Jag kan hålla den.
เหรอ โอ้ยทุกคนจ๋าน่ากินมาก นี่ มัน นี่ทุกคนโอ้โห โอเคได้แล้วจ้ะทุกคน ราดเลย ราดต้นหอม ไงน่ากินบอทุกคนจ๋า ปีกไก่ซอสปีกไก่ทอดซอสแดงจ้ะทุกคนจ๋าน่ากินไหม เมนูที่อีแม่เพิ่งทำครั้งแรกนะจ๊ะเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้สามหนุ่มชิมนะจ๊ะว่ารสชาติถูกใจโบนะจ๊ะทุกคนจ๋าเมื่อนี้ก็นำเคล็ดลับมาฝากกันนะจ๊ะง่ายๆสไตล์แม่คือเก่าจ้า เดี๋ยวเราจะทำ มันบดนะจ๊ะทำมันบดเองนะนี่แม่อีแม่ต้มนะแล้วก็หมดซะก่อน แล้วก็ บดมันแล้ว ก็ได้แล้ว เปิดไฟอ่อนๆจ้ะทุกคน ไฟอ่อนๆ ประมาณนี้แล้ว เดี๋ยว เล็กเอามือมาใส่ลูก คือใส่เนยสดนะจ๊ะเนยเค็มนะจ๊ะใส่ลงไปจ้ะ ให้ละลายเข้ากันก่อน ละลายเข้ากันก่อนนิดนึงจ้ะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวใส่เกลือลงไปนิดนึง มันบดของเราก็สีแซ่บ มานี้พอ อีกนี้เราจะใส่นม เราจะใส่อีกนิดนึง คนไปให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆใส่พริกไทยดำ ตบท้ายด้วยพริกไทยดำจ้าทุกคน แค่นี้ก่อน จะใส่นมอีกไหมเล็กจริงต้องเป็นแบบนั้นใช่ไหม เสร็จแล้วจ้าทุกคนมันบดก็จะประมาณนี้จ้ะนี่มันบดเนาะนี่น่ากินปะเสร็จแล้วจ้ะ อาหารเย็นของสามหนุ่มวันนี้จ้าเป็นปีกไก่ทอดซอสแดงนะจ๊ะ แล้วก็มีมันบดของอีแม่ทำเองนะจ๊ะแล้วก็ เป็นสลัดจ้ะอันนี้ใส่น้ำสลัดด้วยนะแล้วก็อันนั้นเป็น ผักสดจ้ะ ผักสดนะทุกคนนี่ น่ากินบ่
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน What are we eating today?
I think it was ปีไหน
ปีกไก่ no <laughs> ไม่ใช่ปีกไก่ทอดซอสแดง
ปีไก่ทอด ซอสแดง I see, I know.
แล้วก็กินผัก ผักกับซอส
And homemade potato,
mashed
smashed potato, mashed
potato mashed potato.
potato.
I start with this.
You want? Try some?
Nej, jag tar det här först.
Jag ska kan ställa bort det sen, så jag kan put it away.
Jag vet, jag kan göra det själv. Du vet inte hur mycket jag ska ha.
Men det är ju bara att säga stopp.
Jag tar själv. This is not working. And then like this. Some mashed potato.
Yeah, looks good. Hope tastes good too.
Okay. Like this. And then I'm going to take this guy. I'm going to take this in the middle because that's the good ones.
That's a good one. Oh yeah, I chopped the other ones.
Like this.
Oh, you take. Hey.
ทุกคนกินเลยครับ
I take the other ones. I take the other ones.
Okay. I start with the mashed potato.
But I must have this too. Good.
Yes, the homemade mashed potato is very good.
It's much better than that
Yes.
powder. Homemade is much better.
I'm going to take this sauce.
Oh. Mashed potato was really good, Alexander.
Like this. Okay, I'll try. The sauce is not spicy, but you can feel the burn a little bit.
Yeah.
I don't want to eat this with my finger because it's going to get so dirty.
Yeah, that's what I think too. But I won't eat with finger. Can you give me paper?
Vänta. Oj.
Thank you.
I don't like the sauce on the salad.
Oh yeah. This was good. First I thought she was going to make sauce, but on the side, so you could dip. But that was wrong.
Oh, you mean the chicken you can? Ah, this was really good.
Well,
Tasty.
but I would like it better with sauce on the side.
I did, yeah. But mashed potato was really good.
How taste?
แซ่บ ดี
Really good.
Good ไหม
แต่ว่าไม่กินกับมือ
It's only one problem when you have to eat with fingers.
แหละ
<laughs> Yeah.
มันก็ อร่อยดีนะ
It's be a little bit greasy,
แหละ
but I don't want to eat with fork and things.
ใช่มันต้องใช้มือป๊าป๊าได้ มอว่าเด้อเออ
I eat like this. Yes.
อ๋อ
But
แต่ว่าผมไม่อยาก
Mama, now you're not gonna buy with more powder anymore because this was really good.
I know.
Yeah.
You mean มันบดใช่ไหม You mean มันบด
I mean mashed potato.
มันบดอีแม่บดเองเป็นบ่จ้ะมันบดอีแม่บดเองโอ้ยแซ่บเนาะ
Oh, you speak Thai. Ah,
อ่าฮะแซ่บแซ่บ
I don't understand.
แซ่บมากๆเห็นอาหารหรือเปล่าทุกคนนี่เห็นอาหารอยู่แมทธิวไปฟุตบอลแมทธิวไปฟุตบอลจ้ะแล้วอีเมก็พอทำเสร็จแล้วมันก็เหนื่อยไงทุกคน <laughs> เลยพักก่อน
อือฮึ
Too spicy for you? No?
ไหม
อืม Good ไหม
อืม
อืม
It's not spicy, but a little bit burning.
อ๋ออ๋อ
It's more like hot.
อืม Men kan lage neste gang eller?
อืม
Mm.
ถามเพิ่นว่าอันสิเฮ็ดงวดหน้าโอเคบ่เพิ่นโอเคเพิ่นว่าจะแสดงว่าแซ่บ
Först jag tror du ska laga sås så vi kan dippa.
Dippa.
Mhm.
Mm. Men steke och
Duppa.
dippa. อืม อืมเพิ่นบอกว่าอัน
But homemade
homemade มันบด
is more. Yes, it's more im leo leo.
นะ
Yeah. It's like what is it?
<laughs>
Kanyao?
ข้าวเหนียว
Yeah, compared to rice, a little bit.
นะ อืมมันบดเฮ็ดเองนะจ๊ะเพิ่นว่ามันอิ่มเร็วมันคือข้าวเหนียวเพิ่นว่า
อืม
อืมกินหลาย
อืมแม็กชิมไหม
ๆแม่ยังไม่หิวอ่ะแม่ไม่อยากแม่ไม่รู้
อืม
บางทีเดี๋ยวจะกินแต่ไก่กินแต่ไก่ก็พอกับสลัดเออกินสลัดแต่มันบดไม่เอาไว้ให้แมทธิวมันบด อันเฮ็ดเสร็จแล้วก็เมื่อยนะจ๊ะเพราะว่าอีแม่อัน บ่ค่อยสำบายตัวเป็นอันวันนั้นของเดือนนะนะทุกคนก็เลยแบบบ่สบายตัวปานใดอะนะ ก็ มันสิหิวมันก็บ่หิวจังซี่นะจ๊ะ
อืม
อย่างนี้เลยปะปัง เอออย่างนั้นแหละทำเหมือนอีสานอย่างนี้เลยคนไทยก็กินอย่างนั้นแหละ แซ่บปะ
Yeah.
เล็กฟิงเกช
But
ไม่ยาก
it sound like that.
งำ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 สุกี้สุกี้
Oh, Sugar.
น้ำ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 หวานอร่อย
Yeah.
กินไป
อืม
เดี๋ยว อีแม่ก็จะกินนั่นแหละรอแป๊บหนึ่ง
My mashed potato is orange because of the chili sauce.
Im?
ฝนตก
Rain? A lot? Wind much?
It's raining.
ฝนตกแรงมากเลยแล้วแมทธิวก็ ไปซ้อมฟุตบอลกลางสายฝนอีกแน่เลย โอ้ทั้งลมทั้งฝนเนี่ยนะ
Rain a lot?
ใช่ Blåser også.
Yeah.
Blåser mye. Litt kald. Ikke bra.
ทำไมแม่ทำไก่เยอะมาก
กิน
แม่ทำเยอะมาก
เออ ไก่1 กิโล 1 กิโลนิดนิด
Maybe I'm Lignoy have to eat later. Maybe I have to eat a little bit with him, so he not have to sit by himself.
Det er ikke noe problem. Bare spise.
No, maybe he wants someone to sit with him and eat him.
Ja.
Because maybe I want to eat a little more.
Ja, du kan.
Yes, that's what I mean. <laughs> I don't think of him.
Aha.
<laughs> But it sounds better when I say I must sit with him later.
Aha.
Oh, I can take one later with him.
He's, han vil ikke.
Oh, shit, good, mama. Aroy mak.
อืม
อืม วันนี้ที่โรงเรียนมีแพนเค้กแล้วก็ซุป
มีแพนเค้ก Alex ไม่กิน
แล้วก็ซุป
ซุปอะไร เหรอ ไม่อร่อยใช่
Sauce minestrone.
วะ
Minestrone soup.
อืม
Ja.
โอเคจ้ะทุกคนนั่นแหละก็เป็น อาหาร นี่ <laughs> เป็นตาแซ่บบ่ปีกไก่ทอดซอสแดงเนาะจ้ะ
ซอสแดง
แซ่บดีเด้อทุกคนเด้อนั่นแหละ เป็นอาหารเย็นแปลกๆแน่จักหน่อยเนาะจ้ะนั่นแหละพอกันไหม
แล้วก็ homemade mashed potato
ใช่ homemade
ผัก
ใช่
Yeah, that was.
อร่อยมาก
Yes, it's much better than powder.
อยู่บายใช่ไหม
Yeah, this is much better.
โอเค
Take a little bit longer time to fix, but it's much better taste.
ไหน
Go quick.
Ingenting
No, nothing. I mean, if you must boil the potato. I mean, that's why take a little bit of time, but not too long.
Herregud. Okay, again this was our clip video วันนี้ครับ อร่อยมากครับ ครั้งแรกทำใช่ไหม
ใช่ครั้งแรกทำ
ครั้งแรกทำวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับหมายลองดู Somboon and Family YouTube channel. บ๊ายบาย
And bye bye bye.
บายจ้าทุกคน
ขอบคุณครับฝรั่ง